นี่คือชิ้นส่วนในสมัยสงครามลับในลาว ตรงนี้ก็เป็นสนามบินอีกแห่งหนึ่งของนายพลวังเปาและก็หน่วย CIA นะฮะ ดูด้านหน้าของเราฮะ ปืนใหญ่ สภาพยังสมบูรณ์กว่าที่ผาทีนะ มองไปมันจะเป็นคันดินเลยฮะ คันดินทั้งหมดเลย และด้านหลังของคันดินก็จะเป็นร่องนะฮะ คูเลตก็คือเป็นหลุมหลบภัยของทหาร คือเขาจะขุดแล้วก็ซุดตัวลงอยู่ด้านล่าง ให้คันดินเนี่ยเป็นบังเกอร์นะฮะ นี่เลย เดินมาไม่ไกลเราก็จ้าเอนะฮะ และนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปสนามบินเก่านะฮะ ของนายพลวังเปากับหน่วย CIA เราไปดูกันครับว่า จะหลงเหลือร่องรอยประวัติศาสตร์ทางสงครามมากน้อยขนาดไหน ถ้าจะไปดูปืนใหญ่ลึกหน่อย เราก็อาจจะต้องระวังในการเดินนิดนึงก็ต้องเดินตามรอยของเขานะฮะพยายามจะออกจากนอกเส้น เพราะว่าถ้านอกเส้นก็เรากลัวลูกระเบิดที่มันยังคงหลงเหลืออยู่นะฮะซ้ายมือของเราก็จะเป็นไร่ชานะฮะ ขวามือก็เป็นไร่นา ก็สลับหมุนเวียนกันไปนะฮะ รถคันนี้ผมเจอเมื่อเช้านี้นะ น่าจะเป็นการมาเก็บกู้ระเบิดหรือเปล่าฮะ สบายดียังมีหน่วยเก็บกู้ระเบิดนะฮะ ก็ยังคงเดินทางมากันอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวแต่ที่นี่มันดินดำดีนะ น่าจะเป็นแร่เหล็กเนาะ ถ้าทางการแร่สบายดีไอ้มันขุดลอกนะ โอ้ มีหมูด้วย เนี่ยนะฮะตอนนี้ผมมาถึงที่ สนามบินของ นายพลวังเปาในสมัยสงครามลับในลาวอีกที่หนึ่ง เราไปดูนะฮะก็จะมีถังน้ำมันเก่านะฮะ เนี่ยฮะถังน้ำมันเก่า หลุมระเบิดก็ยังมีอยู่เลยนะฮะหลุมบอมบี้สนามบินแห่งนี้เขามีการปรับหน้าดินที่มันสม่ำเสมอกัน ยังมีร่องรอยของระเบิดอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆมาดูนะฮะ นี่คือชิ้นส่วนในสมัยสงครามลับในลาวตรงนี้ก็เป็นสนามบินอีกแห่งหนึ่งของนายพลวังเปาและก็หน่วย CIA นะฮะถ้าเรามองไปจากด้านหน้าของเรานะฮะจะเป็นรันเวย์ที่เขามีการปรับหน้าดินให้ราบเรียบมากยิ่งขึ้นปัจจุบันนี้ก็เขาใช้ในการสัญจรทั่วไปของชาวบ้านนะฮะ ด้านซ้ายเป็นทุ่งนาด้านหลังนี้เป็น ไร่ชาแล้วตอนนี้ ตรงที่เรามองเห็นอยู่ที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเมื่อกี้อันนี้คือสนามบินของนายพลวังเปา นะฮะถ้าเราอยู่ตรงนี้อาจจะมองไม่ชัดนะฮะแต่ว่าถ้าไปตรงนั้นเราจะเห็นรันเวย์ชัดเจนเลย นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในช่วงของรันเวย์ ของสนามบินแห่งนี้กันนะครับก็ถือว่าเป็นสนามบินที่ มี รันเวย์ที่ยาว พอๆกับสนามบินล่องแจ้งนะ เพียงแต่ว่ามันมีต้นไม้เกิดขึ้นแค่นั้นเองจริงๆตรงนี้เป็นพื้นที่ราบและก็โล่ง ดูนะฮะนู่นนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ ชาวบ้านเขาก็ใช้ เที่ยวไปมาสัญจรไปไร่ไปนาของเขานะฮะ ถังน้ำมันเก่าที่เรามองเห็น3ถังอยู่นี้ฮะอันนี้คือ ที่ชาวบ้าน เขาเอาไปทำหลังคา แล้วก็ทำฝาบ้านนั่นฮะ โอ้แข็งแรงมากๆเลย อันนี้มีตะลอยกระสุนเต็มไปหมดเลยนะฮะ ถ้าเรามองดูก็โห รอยกระสุนเพียบ อันนี้เป็นถังบรรจุน้ำมันนะในสมัยเมื่อก่อนแล้วตอนนี้เขาก็เนี่ยฮะ ชาวบ้านเขาก็เอาไปทำเป็นหลังคา โอ้โดนทิ้งบอมดูดิฮะ หลังคาฉีกเวอร์วะหมดเลย เป็นถังน้ำมันที่ แน่นหนามากๆ แต่ว่าก็ต้านทานลูกกระสุนและลูกระเบิดไม่ไหวนะฮะ หลังจากที่ หน่วยเวียดนามเหนือยกพลขึ้นมาตีฐานทัพแตกนะฮะเกือบจะทะลุเนาะยิงมาอีกฝั่งหนึ่งไม่ทะลุ ดูนะฮะเขาเจาะหมดเลย3ถังยังคงอยู่ เนี่ยฮะมีร่องรอยของ กระสุนปืนอยู่เยอะเลยนะฮะดูดิ มีลูกบอมบี้ขนาดใหญ่ยิงมาปืนคงปืนคอนะตรงนี้มีรอยโดนยิงอยู่3ที่นะฮะ นี่อีก2ที่นะฮะ โอ้เห็นไหม รูเบ้อเร่อเลย ในสมัยสงครามลับ สนามบินของฐานทัพ CIA ที่นี่น้อยคนที่จะรู้จักนะฮะ ส่วนใหญ่จะรู้จักแค่ล่องแจ้ง ตรงนี้ก็ยังมีนะฮะสนามบิน ตรงจริงๆตรงนี้อยู่ใกล้กับ ผาที เพราะว่าเราอยู่เมืองเฮี้ยมขับไปอีกหน่อยก็เป็นเมืองซ่อน เมืองซ่อนเสร็จแล้วก็จะเป็นผาที สนามบินตรงนี้ก็อาจจะมีการขึ้นลง มาเติมน้ำมันตรงนี้ แล้วก็ไปทิ้งบอม ที่ เดียนเบียนฟูหรือว่าทางเวียดนาม นะฮะก็มาเติมน้ำมันตรงสนามบินแห่งนี้ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นล่องแจ้ง และก็แถว ทุ่งไหหิน จะมีสนามบินขึ้นลงเยอะฮะแถวๆนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเศษซากสงครามกัน ในระหว่างทางที่เราจะไปชม เศษซากสงครามนะฮะเราต้องขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา หน่อยนึงเพื่อที่จะลดระยะทางในการที่เราจะเดินขึ้นบนสันเขานะฮะ เรามาดูตรงนี้ก่อนเป็นจุดไฮไลท์เลยนะฮะอันนี้จะเป็นพวก รถ ปรับ ที่หรือว่ารถทำสนามบินนะฮะ ก็จะมีเศษซากที่มัน ยังคงหลงเหลืออยู่ให้เราได้มองเห็นนะฮะ นี่เลย หงายท้องปะงางอยู่นี่เลยนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นรถปรับหน้าดินรถไถรถต่างๆเทรลเลอร์ต่างๆโอ้ เหลือแค่เศษซากนี้ฮะ เนี่ยฮะ อันนี้น่าจะเป็นรถปรับหน้าดินไถหน้าดิน หงายท้องเลยนะฮะดู โอ้ ปัจจุบันนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลืออย่างแค่เศษซากให้เราได้มองเห็นนะฮะ ยังโชคดีนะฮะเศษเหล็กยังไม่โดน เขาเอาไปขาย โอ้ เนี่ยนะฮะ มีคันนี้กับด้านหน้าของเราอีกคันหนึ่งอันนี้จะเป็นรถจักรที่ใช้ปรับ ในสนามบินหรือว่าทำถนนเข้าออกสนามบินแห่งนี้นะฮะ เนี่ยฮะอันนี้เป็นรถ ปรับไถหน้าดิน โอ้ก็ยังคงมีเศษซากให้เราได้มองเห็นได้ชมนะตอนนี้ ทำลายอะไรไม่ได้นะฮะ ก็ยังคงอยู่ ดูฮะ โอ้ โดน ทหารเวียดนาม ทำลายทิ้งไม่เหลือซากเลยนะครับ นี่คือเส้นทางที่จะไปดูอาวุธ สงครามในสมัยเวียดนามนะฮะในสมัยสงครามลับในลาวนะเส้นทางที่ขึ้นมาก็จะเป็น ทางเดินด้วยเท้าแต่ว่าก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอยู่ ถามชาวบ้านเขานะฮะเมื่อกี้เขาก็แนะนำว่าเส้นนี้แหละ ไปไหนๆก็มาแล้วเข้าไปอีกนิดนึง เราต้องสอดส่องดูด้วยนะฮะเผื่อเจออาวุธ สงคราม ใช่ไหม เส้นนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ลอง ไม่แน่ใจว่าใช่ตรงนี้ไหม ลองขึ้นไปก่อนครับ โอ้มันเป็นทางเดินคนนะทางเดินเท้าอะนะ ทางขึ้นเขา โคตรลุยเลยฮะ <laughs> เอาเท่าที่ได้นะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นน่าจะประมาณบริเวณนี้แหละฮะ ต้องดูก่อน ว่าไปต่อได้ไหม ขอไม่เสี่ยงแล้วกันขอจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็เดินขึ้นไปเอาเพราะว่านี่น่าจะใกล้จะถึงแล้ว เพราะว่าทางมันชันแล้วก็มี หลุม สุดทางแค่นี้ เดี๋ยวเราต้องเดินเท้าขึ้นไปต่ออีกหน่อยนึงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเนาะขอให้มาถูกที่ มันยากลำบากขนาดไหนเราก็ไปให้เห็นด้วยตา ก็ที่สุดแล้วนะฮะ ไปกันครับ โอ้ ดีแล้วที่ไม่ขึ้นมามันเป็นหลุมฮะนี่ เป็นหลุม น่าจะเป็น เลดเก่าในสมัยสงคราม ตรงนี้เป็นคูเลดเก่านะฮะถ้าดูดีๆนะตัวนี้เนี่ยผมขึ้นมายืนตรงนี้ มองไปมันจะเป็นคันดินเลยฮะคันดินทั้งหมดเลย และด้านหลังของคันดินก็จะเป็นร่องนะฮะคูเลดก็คือเป็นหลุมหลบภัยของทหาร คือเขาจะขุดแล้วก็ซุกตัวลงอยู่ด้านล่างให้คันดินเนี่ยเป็นบังเกอร์นะฮะ นี่ก็คือร่องรอยในสมัยสงครามลับ เราไปดูข้างบนกันดีกว่าครับว่า นี่เลย เดินมาไม่ไกลเราก็จ้าเอนะฮะ นะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวเล็กอยู่นะฮะ ไม่ไกลจากคูเลตนะฮะอย่าจับนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันจะเกิดมีการปะทุเกิดขึ้นหรือเปล่า เดินขึ้นไปดูข้างบนกันต่อครับ โอ้โห พอเราเดินขึ้นมาด้านบน จ้าเอเลยครับเพื่อนๆดูด้านหน้าของเราฮะ ปืนใหญ่ สภาพยังสมบูรณ์กว่า ที่ผาทีนะ ภูผาทียังไม่สมบูรณ์ขนาดนี้ อันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆเลย ดูฮะ ว้าว ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะนี่บอมบี้ลูกเล็กๆก็ยังคงแอบซ่อนอยู่ โอ้ ต้องระวังนะฮะเราไปเที่ยวใน พื้นที่สงคราม มันอาจจะมี หลงเหลืออยู่อย่างที่เรามองเห็นเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ก็คือบนยอดเขาเลย ก็เลยจะมี เศษซากสงคราม อาวุธสงครามให้เราได้เห็น เนี่ยฮะโอ้ ดูดิ ไม่รู้ว่าโดนยิงออกไปหรือยัง น่าจะยังนะนี่จะเป็นกระสุนนะแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่า อานุภาพทำลายล้างของเขายังอยู่หรือเปล่า โอ้สุดยอดจริงเลย และห่างกันไม่ไกล นี่เลยฮะ หลุมระเบิด น่าจะโดนทิ้งบอมลงมา หรือว่าโดนลูกปืนใหญ่ ยิงลงมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นหลุมเป็นแอ่งลึกมาก หรืออาจจะเป็นคูเลตก็ได้ แต่คูเลตไม่น่าจะสูงขนาดนี้ คูเลตต้องแบบเมื่อกี้นะฮะ คูเลตก็คือหลุมหลบภัยของทหาร ที่รักษาการนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นหลุมเต็มเลย อาจจะเป็นคูเลตหรือว่าหลุมระเบิดก็ได้ ผมจะพยายามไม่เดินออก นอกเส้นทางนะฮะ จะพยายามเดินอยู่ ตามเส้นทางที่ เขาจัดให้ ด้านฝั่งนู้นนี่เป็นเขาอีกลูกหนึ่งเลยนะฮะตรงนี้เป็นหน้าผาเลยเมื่อกี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรงนั้นแหละตรงร่องเขาตรงนั้น บริเวณปืนใหญ่ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยหลุม ไม่รู้ว่าหลุมคูเลตหรือว่าหลุมระเบิด นะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันมันแยกแยะไม่ออกนะอาจจะเป็นคูเลตนะดูเป็นหลุมที่แบบขุดค้นจาก ฝีมือมนุษย์นะจากทหารนะ เนี่ย ก็จะมีเนี่ย หญ้าปกคลุมไว้อยู่ โอ้ เดี๋ยวเดินไปก่อนนิดนึงนะฮะไม่รู้ว่า มันไปได้หรือเปล่า อ๋อเป็นเศษหญ้าฝั่งนู้นนี่เขาถาง เขาเผาแล้วนะฮะฝั่งนู้น มีร่องรอยของการเดินเนี่ยนะฮะผมก็ตามเข้ามานะ โอเค ส่วนใหญ่เป็นหลุมนะฮะเป็นคูเลตหมดเลย ขวาซ้ายนี่เป็นหลุมคูเลตหมดเลย อันนี้ น้ำ โอเค ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะนี่ถ้าเราเห็นมันอากาศหนาวที่นี่ มีพวกต้นเฟิร์นต้นเฟิร์ส คุมเต็มเลย ส่วนใหญ่เป็นคูเลตนะฮะ เนี่ยจากที่เขาเผาแล้วเรา จะเห็นได้ชัดเจนเลย ดูดิครับ พอเขาเผาหญ้าเผาต้นไม้มันทำให้เห็นร่องรอยของคูเลตชัดเจนเลย ถือว่าเป็นร่องคูเลตนะขุดตามสันเขาเลย จะเห็นเป็นหลุมเป็นหลุม เต็มไปหมดเลย เนี่ยฮะ หลุมแต่ละที่ลึก โอ้เนี่ยหลุมลึกเลย เห็นไหมฮะ ข้างบนนี้ก็เป็นหลุมเลย โอ้ น่าจะเป็นคูเลตนะผมว่านะ เพราะว่าดูดิฮะขุดหลุมกันเต็มเลย ทั้งหมดเลยนะฮะรอบๆบนภูเขาเลย โอเคผมไม่ไปต่อแล้วครับไม่รู้ว่า มันจะมีหลงเหลือเศษซากอาวุธสงครามอยู่หรือเปล่า เอาเท่าที่ได้นี่แหละฮะ ดูฮะ น่าจะเป็นร่องเลดหรือว่าที่หลบภัยของทหารมากกว่าเพราะว่ามันเชื่อมถึงกันเนี่ยเป็นร่องรอบๆเขาเลย แล้วก็มีปืนใหญ่ เอาไว้ต่อสู้ทางอากาศยาน หรืออาจจะแบบไว้สกัดกั้น ข้าศึกจาก เวียดนามเหนือ นี่นะฮะ เส้นทางที่มาก็จะประมาณนี้ เนี่ยเป็นร่องเลดมากกว่า เป็นที่หลบภัยของทหาร ถ้าเป็นระเบิดก็แบบถือว่าปูพรมมากๆเลย ปืนใหญ่ที่นี่ยังสภาพสมบูรณ์มากๆที่สุดแล้วฮะ และนี่ก็เป็นปืนใหญ่นะฮะ สภาพสมบูรณ์กว่าที่ภูผาทีอีกนะ ยังไม่โดนทำลายไปมากเท่าไหร่นะฮะ โอ้ เป็นสนามบินลับอีกแห่งหนึ่งของหน่วย CIA แล้วก็นายพลวังเปานะฮะ อยู่ที่เมืองเฮียม ซึ่งมันก็ไม่ไกลจาก ภูผาทีที่ผมไปทำคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ และที่สำคัญตรงนี้มันมีถังน้ำมันค่อนข้างเยอะ และหมู่บ้านที่เข้ามาก็ เขาก็ใช้เศษซากสงครามนะฮะไปสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือว่าฝาบ้านนะหรือว่าเป็นรั้วในบ้านของเขาก็เต็มไปด้วยชิ้นส่วนทางสงครามนะฮะเป็นพวกถังน้ำมันเก่า ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่เอาไว้เติมน้ำมันให้กับเตซาว8นะครับหรือว่าเครื่องบิน T28 ในสมัยสงครามลับในลาวเพื่อที่จะมาเติมน้ำมันแล้วก็เอาไปทิ้งที่เดียนบินฟูเพราะว่าล่องแจ้งก็ถือว่าไกลออกไปจากแขวงนี้พอสมควรนะฮะตอนนี้ยังอยู่ในแขวง หัวพันนะเมืองเฮียมนะ เมืองเฮียมเมืองซ่อนตอนแรกผมคิดว่า ไอ้ปืนใหญ่ตรงนี้อยู่ที่เมืองซ่อนเมืองซ่อนก็มีแค่ ภูผาทีที่เป็นศูนย์เรดาร์ ที่ผมเคยพาไปชมก่อนหน้านี้นะฮะและนี่ก็คือเส้นทางหรือว่าสถานที่ที่เดินขึ้นมานะฮะวันนี้ผมมาคนเดียวพอดีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไม่อยู่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นติดงานนะฮะก็เลยเพิ่นบอกว่าไปได้เลย เที่ยวคนเดียวเที่ยวตามรูทเราไม่ได้ออกนอกเส้นทางก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเราออกนอกเส้นทางก็จะวุ่นวายนิดนึง มันอันตรายนะเพราะว่านอกเส้นทางไม่ได้ฮะก็ดูดิฮะ นี่ ดูดิฮะ เห็นไหมครับ นอกเส้นทางไม่ได้เลยนะนอกเส้นทางนี้มีบุ้มบั้มทันทีเลย โอเคครับเดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อแล้ว ได้เวลาย้อนกลับลงไปที่สนามบินตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แล้ว อันนี้คือเส้นทางที่ขึ้นมานะฮะ ปกติเขาก็เดินกันขึ้นมาเนาะ แต่ว่าถามน้องที่ ขับมอเตอร์ไซค์สวนกันเขาบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ก็เป็นเส้นทางเดินเท้า เนี่ยแหละฮะ ตรงนี้ก็ถึงทางออกแล้วนะครับตรงทางที่ เราดูพวกรถจักรที่โดนทำลายนะฮะเป็นรถจักรที่ ใช้ในการทำสนามบินในเมื่อก่อน เนี่ยฮะรถจักรสนามบินจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เครื่องจักรต่างๆปรับไถดินเนาะ เดี๋ยวจะขี่ลงไปที่สนามบินนะฮะ เนี่ยฮะก็ถึงสนามบินแล้วนะ ฉะนั้นตรงนั้นก็ถือว่าเป็นฐานทัพของ ทหารหน่วย CIA ที่คอยป้องกันสนามบินแห่งนี้ อันนี้คือเป็นสนามบินเก่านะฮะ ก็จะมี การปรับหน้าดินให้มัน ราบเรียบ ขับมาหน่อยหนึ่งเราก็จะเจอกับถังน้ำมันนะฮะ เนี่ยถังน้ำมัน3ถังที่เขาใช้เอาไว้เติมเครื่องบินเนาะ อันนี้น่าจะเป็นหลงเหลือจาก ชาวบ้านเอาไปทำบ้านเนี่ย เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มาตัดเศษเหล็กตรงนี้เอาไปทำฝาบ้านบ้าง เป็นหลังคาบ้านบ้าง เพราะว่าเหล็กมันหนามากๆ นี่นะฮะร่องรอยทาง สงครามลับ ในลาว ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นพื้นที่ เลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านแล้ว เป็นพื้นที่โล่งนะฮะ ตรงนี้เป็นรันเวย์ที่ให้เครื่องบินขึ้นลง นี่คือสนามบินเก่า ของ CIA และนายพลวังเปา สมัยเว้นเกิดสงครามลับในลาวนี่พ่อยังเป็นเด็กน้อยอยู่
แม่น
อ๋อ ยังจื่อความบ่ได้ปานใดเนาะ
บ่
อันนี้เขาเอิ้นสนามบินหยังนี่
สนามบินเดินนาคัง
เดินนาคัง
เดินนาคัง
อ๋อมันเป็นของไผสนามบินนี่
ของอเมริกาอันของอันน่ะอเมริกาก็นั่นเด้
นายพลวังเปา อ๋อของอเมริกาเนาะ
เจ้า
เขามาจอดเติมน้ำมันอยู่นี่
แม่นน้ำมันเขาละจอดอยู่หั่น
โดย
เขามาเขาเราไปท่อเสรินถังนะฮะ
อ๋อ แล้วก็มาเติมน้ำมันอยู่นี้ สมัยก่อนก็เรือยนต์ก็ขึ้นลงตลอดเวลาเลยบ่
โอ้ เจ้าสงครามมาตลอด
บ่ ตอนที่เขา โยนระเบิดโยนอย่างนี้พ่อก็ยังอยู่บ่เด็กน้อยเนี่ย
โย
แล้วพ่อไปลี้อยู่ไสบัดเนี่ย
ไปทางเมืองกันไหนไปทางเมืองเฮียมกันเลย
อ๋อพ่อก็หนีขึ้นไปทางเมืองเฮียม อ๋อ
ย้ายหันย้ายนี่
ย้ายไปย้ายมาเนาะ
ย้ายไปย้ายมาสมมติว่าเขาไปอยู่ตั้งไฟขึ้นก็ไม่นี่แต่ตายเนาะ
โดย
ย้าย
อ๋อ
ไปอยู่บนเมือง ย่านเหือบินแน่
อ๋อ
ย่านเหือบิน ย้ายไปย้ายมา
โดย
เอ็ดสองบ้านสามบ้านเนี่ย ตอนนั้น
อ๋อพ่อนี่เกิดอยู่นี่เลยเนาะ
เกิดอยู่นี่
เมืองพวนนะพ่อนะ
เกิดอยู่นี่
อ๋อเป็นคนพวนเนาะพ่อเนาะ
คนชนสัตว์เราพวน
อ๋อเราพวน เป็นสนามบินนายพล วังเปาน้ำเนาะเป็นสนามบินเก่าเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ของนายพลวังเปากับอเมริกาเนาะ
วังเปา วังเปา
อันนี้ถือว่า เยอะลองแจ้งได้เนาะผมว่าเนาะ
แม่น
ซ้ำทองยังบ่ซ้ำนี้เนาะ
ซ้ำทองลองแจ้งแต่มันนั้นดังได้แม่นบ่
โดย
ยนนี่มาตกอยู่นี่มันมีจักคันหนึ่งครับ
ยนมาตกเหนือพ่อ อ๋ออยู่เทิงภูนี่หวะ
ตก อยู่นี่เนาะแอมอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่นะ
ตกอยู่แอมมานี่ตกอยู่นี่คันหนึ่ง
อ๋อตกอยู่ทุ่งนานี่คันนึงบ่
แคมเดินนี่นะตกประมาณนี้
อ๋อยังมีเศษซากมันบ่ล่ะ เศษ
เขาเอาเม็ดแล้ว
เขาไปเบิดแล้วอ๋อ
อยู่น่ะบ่อนคอควายเขาตกพันคันหนึ่งเขาว่าเอิ้นเตสแปด
อ๋อ อ๋อตี28สมัยก่อนเนาะ
สมัยก่อน
ตี28 แสดงว่าโดนทหารเวียดนามนี่ยิงเนาะ
อันน่ะ แม่น
ยิงตก
แม่น
สามเครื่องเลยบ่
แต่ อันคันอันตกอยู่ก็นั่นอันจุนั่นเขาเรามาขุดค้นได้แล้ว
อ๋อโดย
อเมริกามาขุดค้น
อเมริกาเขามาเก็บกู้เนาะ
เราไอ้พ้นเนี่ย ไอ้พ้นก็ถึกเจ็บขึ้นมามันแตะแต่อากาศ
อืม อ๋อ
แต่อากาศแล้วมาตกอยู่กลางซ้ำตั้งมันตกทีเลยละโว้เลย
อ๋อ
ก็ได
อืมอืม้
3 4 5สุดแล้ว จบอเมริกาเขามาขุดค้นนั่นนะ
อ๋อที่มันตกอยู่นี่นะ
มาตกอยู่ซ้ำเฮาเมื่อนี่มันมีโค้ยน้ำนะ
อ๋อ
แล้วเราขึ้นเมืองนั้น
ทางห้วยน้ำนี่ก็ตกคือกันบ่ อ๋อแตกอากาศเลย
มันแตะอากาศแตะอากาศเลยจัก
โอ้แสดงโดนลูก
ตกเต็งจึงเลยเราบ่ฮู้
เนาะขีปนาวุธยิงเนาะ
อ๋อ
โดนจรวด RPG ยิงประมาณนั้น นี่แหละฮะคือความโหดร้ายในสมัยสงคราม
แม่น
เนาะ มันไม่อยากมีใครให้เกิดเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
สงคราม พัดภาคทำให้ครอบครัวพัดภาคแตก แยกออกจากกัน พ่อนี่ก็ต้องได้อพยพเนาะ
แม่น
ดีอยู่ยังบ่ไปไกลเนาะ
บ่ไปก็เลยแถว
เออออมแอมออมแอมแถวนี้
ออแม่มอแม่มอยู่แถว
เออ จางเสร็จแล้วเขาก็กลับเข้ามาเฮือนเฮาคือเก่า
อาจารย์ว่าเขาว่ามาได้อันมา ยึดได้นะครั้งนี่คือเก่าแล้วก็ออกมาอยู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
มันป้าน้ำบ่ได้อันถงนาเนี่ยนะ
โดยเนาะเฮาก็ ที่อยู่ที่กินเฮาอยู่นี้เนาะ
แม่น
สนามบินนาคังถือเป็นอีกหนึ่งสนามบินของหน่วย CIA ในสมัยสงครามลับในลาว แล้วก็นี่ถือเป็นสนามบินของนายพลวังเปาซึ่งมีความสำคัญมากๆ ไม่แพ้สนามบินซำทองหรือว่าล่องแจ้งเลยนะครับ เพราะว่าสนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินที่มีชัยภูมิอยู่ใกล้กับประเทศเวียดนามมากที่สุดทำให้ง่ายและก็สะดวกในการที่จะลำเลียงระเบิดไปทิ้งที่เดียนบินฟูหรือว่าพื้นที่ต่างๆในประเทศเวียดนาม และสนามบินนาคังแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากภูผาที ซึ่งเป็นศูนย์เรดาร์ที่ช่วยในการชี้เป้าในการทิ้งระเบิดในพื้นที่ต่างๆของเวียดนามตอนเหนือนะฮะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นชัยภูมิที่ได้เปรียบมากๆเลยในสมัยสงครามลับในลาว สนามบินนาคังแห่งนี้ถือเป็นสนามบินที่ถูกโจมตีและก็ได้รับความเสียหายมากที่สุดในสมัยสงครามลับในลาว เพราะว่ามีเครื่องบินเต 28 ถูกยิงตกถึง 4 เครื่องนะฮะนับว่าเป็นการสูญเสียทางอากาศยานที่มากที่สุดเมื่อเทียบกับพื้นที่ต่างๆที่เกิดสงครามในประเทศลาวสำหรับสนามบินลับนาคังแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างแขวงเชียงขวางและแขวงหัวพันพื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านภูกูดนะฮะถือว่าอยู่ในเมืองเฮียมแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากภูผาทีมากนักและน้อยคนที่จะรู้จักและก็เดินทางเข้ามาถึงที่สนามบินแห่งนี้ด้วยความที่มันห่างไกลแล้วก็การเดินทางค่อนข้างยากลำบากและนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิรบที่มีเรื่องราวและก็ประวัติศาสตร์ต่างๆมากมายณสนามบินนาคังแห่งนี้